สวัสดีครับพี่น้องผม ครัวปลาแดกมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดมีดเดินป่า <laughs> สำหรับไปไว้เฮ็ดห่านยิงปลาครับพี่น้อง <laughs> นี่สิมาเฮ็ดจากมีดเข้าขี้เมียงนี่ล่ะมีดขอมันหักแล้ว ผมก็เลยเก็บมาได้ก็เลยสิพามาเฮ็ดมีดเดินป่าสไตล์ครัวปลาแดก <laughs> มาลองเบิ่งกันครับพี่น้องว่าสิออกมาเป็นทรงใด <laughs> สำหรับมีดเดินป่าครัวปลาแดก เครื่องมือเขาก็มีแค่นี้แหละครับพี่น้อง มีแค่ลูกหมูกับนี่แหละแนวหนีบนี่แหละ อันนี้ผมผ่ามาแล้วนี่ ผ่าร่องไว้ใส่ด้ามเรียบร้อยสำหรับด้ามมีดนี่ ก่อนแรกขั้นแรก <laughs> ก่อนแรกขั้นแรก มาวาดแบบก่อนครับพี่น้องนะ วาดแบบที่ต้องการก่อนเบ้ยเบิ่งนี่ศิลปะก็บ่ได้เรียนมา <laughs> ห่วยมันบ่แม่นในทรงนี้ ปาดหัวอีกจักหน่อย ผมบ่อยากให้มันแหลมปานใดไหมครับพี่น้อง ผมบ่อยากให้มันแบบแหลมปิดปานใด เพราะว่ามันเก็บยาก ทรงข้างบนนี่คือสิคืออยู่ ประมาณนี้คือสิคือเนาะ โอ้เสียดายปลายเด้เนาะ เอาท่อนพี้เด้อ ท่อนบนพี้เด้อ ปาดล้อมเข้ามานี่เนาะ แม่นบ่ล่ะครับพี่น้อง เนาะ ทรงนี้เนาะ มันสิงามบ่ <laughs> ถ้าบ่แหลมมันก็บ่งามเด้เนาะ เอาจั่งใดล่ะ อ่ะ เอาจั่งซี้ล่ะ มา ลุยเลย ตัดเกรียน เอาหินเจียบาก บาก บาก แล้วก็ขัดร่องดีๆ ขัด มีด้ามพร้อม ทั้งด้ามพร้อม ทั้งด้ามพร้อม ด้ามก็สิบากเข้ามาจักหน่อย บากเข้ามาใส่ด้ามประมาณนี้เนาะ เนี่ย ประมาณนี้ เอา ทรงนี้แหละครับพี่น้อง หินเจียถากเลย นี่ครับพี่น้อง ได้รูปแบบที่ต้องการแล้ว ผมว่าสิเฮ็ดทรงนี้ล่ะ อันนี้ด้าม ที่เหลือแค่ ขัดแล้วก็แต่งคม แต่งคมแต่งข้างบนแน่ก็เรียบร้อยแล้ว ง่ายอยู่เด้ล่ะครับพี่น้อง <laughs> นี่ ทรงนี่คืออยู่ ไปลุยต่อ โอ้ขี้เมียงเต็มเลยครับพี่น้อง บัดนี้ก็สิฝนให้มันขาวก่อนครับ นี่ฝนให้ขี้เมียงมันออกเบิดก่อนอันนี้ลองคมมันไว้แล้วแล้วก็สิฝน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 ตามนี่ล่ะ แล้วก็สิมาเข้าด้ามบัดนี้ นี่ครับพี่น้อง ทรงประมาณนี้ <laughs> แต่ขาวซ้ำนี่ล่ะสำหรับมีดเก่าสำหรับคนบ่มีเครื่องไม้เครื่องมือเหลือแค่ใส่ด้ามผมเด้ เหลือแค่ใส่ด้ามครับพี่น้อง ใส่ด้ามก็เรียบร้อยแล้ว ฝนมาแล้วบาดนี้ครับพี่น้อง นี่ แต่งด้ามจักหน่อย ประมาณนี้ครับพี่น้อง เหลือแค่แต่งจักหน่อยแล้วก็ผมสิเอาสว่านเจาะตรงนี้เจาะซองแล้วก็น็อตยึด แล้วก็ขัดด้ามก็เป็นจบแล้ว <laughs> เจ้าอยู่เจ้าอยู่ มาจุดเจาะครับพี่น้อง เจาะนี่แหละ เจาะนี่ผมสิเจาะทะลุพี่เลยเด้อ แล้วก็ เอาน็อตตัวนี้ยึดครับพี่น้องนี่ ยึดแล้วก็จังสิตัดเกียนน็อตออก มันจังสิแข็งแรง สนุกว่า ปะยึดประมาณนี้ กลางมีดบ่ล่ะฮะ มาจุดเจาะเลย เจาะแล้วจังสิแต่งดอก คือบ่เห็นฮอยล่ะ นี่เนาะ จุดสองจุด เจาะเหล็กบาดนี้ครับพี่น้อง เจาะเหล็กให้มันสอด เดี๋ยวขอใส่พลังงานทั้งเบิดก่อน เขียว ประกบด้ามเลยบัดนี้ งบ นี่ครับพี่น้อง <laughs> ถือว่าโอเคอยู่ ผมสิเอาน็อตใส่แบบนี้ นี่ ใส่แล้วก็ผมสิเอาหินเจีย เจียหัวมันออก เจียหัวมันให้เรียบๆเลย ขันยึดไม้กับมีดให้มันติดกัน ประมาณนี้ นี่ ผมสิเจียออกแล้วก็แต่งด้าม แล้วก็เรียบร้อย เดี๋ยวไปทดลองเบิ่งบาดนี้ว่าเข้ามือดีบ่ แม่นละปานนี้ อยู่อิงติ่ง หินเจียตัดออกเลยครับพี่น้องบัดนี้ ตรงนี้ตัดออกเกลี้ยงๆเลย ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง บัดนี้ก็สิแต่งด้าม ก็สิใช้ใบขัด ขัด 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 ขัดด้ามก็เรียบร้อยแล้ว เจาะรูด้ามไว้ห้อยเทื่อหนึ่ง ขัดออกงามๆ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นี่ สวยงามตามภาษาคนงบน้อยๆนี่แหละ เกือบแล้วเกือบได้แผลแล้วละมันก็สิเหลือแต่ตรงร่องนี่ร่องนี่ผมสิเอาขี้เลื่อยอัดแล้วก็เอากาวฮ้อน แต่ง นี่ตาม ซอกตามหูนี่สิเอา ขี้เลื่อยยัดแล้วก็เอากาวฮ้อนอัดแล้วก็ กระดาษทรายขัดอีกรอบนึง ขี้เลื่อยก็เลื่อยเอาเบิ่งได้หั่นนะครับพี่น้อง กาวฮ้อนใส่ละกาวฮ้อนนี่ ขี้เลื่อยยัด ยัด แม่นบ่ ใส่ข้างพี่ก่อนดอก ข้างพี่หลายกว่า ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป โอ้ แถวบ้านได้ยินเสียงบังกะโพกเด้อครับพี่น้อง ช่วงนี้ เริ่มเล่นบังกะโพกกันแล้ว กาวฮ้อนหยอดลงเนาะบัดนี้ จวด เดี๋ยวจะมาขัดออกดีๆบัดนี้ เลื่อยบ่พอบ่เป็นหยังเดี๋ยวเลื่อยเอาใหม่ <laughs> ทั้งสองด้าน กัน โอบใส่เห็นหนาๆ เดี๋ยวผมสิเอากระดาษทรายขูด ขัดออกดีๆบาดนี้ก็แม่น เรียบร้อยแล้วล่ะ แห้งแล้วก็ขัดบาดนี้ อ่ะ เรียบร้อยครับพี่น้อง เฮ้ มีดเดินป่าบ่ต้องเสียเงินจักบาท สไตล์ ครัวปลาแดก <laughs> สไตล์มั่วๆของผมเองนี่แหละไปทดลองใส่งานเบิ่งบัดนี้ แถวหวยต้นเปาก็หลายอยู่ นี่ โอ้ แจ๋วครับพี่น้อง สุดยอด <laughs> ไป